ทับทิม อืม อืม
โอ้ยพวกที่นี่ทรมานกู ไอ้นี่ก็ไม่ละความพยายามนะ
ธุระอะไรหรือเปล่าอาจารย์
ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย
บังเอิญฉันมีตั๋วเหลือ
เดี๋ยวมันเอาเข้าปาก
เดี๋ยวดิยังไม่เอาลูก
นายอยากจะไปไหม เป็นมวยแบบยุโรป
ไปไหนแล้ววะ
โอ้ยอีน้อย
ไปไหนแล้ววะ
หนู
อีเนี่ยที่ทรมานมัน
แม่มันเก่งเลยฝึกความอดทน
ตานายแดงมาก
แล้วไปเอา
ตื่นนอนขึ้นมามันก็เป็นอย่างนี้แล้ว แต่เพราะอากาศร้อนเดี๋ยวกินชาเย็นๆ
หนูก็รีบหยิบสิลูก
นู่นนอนแล้วกูไม่ไหว
ไปไหนแล้ววะกูยังมองไม่เห็นเลย
อุ้ยไปนั่นน่ะ
หนูรีบหยิบสิลูกถึงแล้วก็รีบหยิบ
เฮ้ย
แผ่นแล้ว
ยายมาเข้าเวลา
ไม่เอาละ เหนื่อยละ
กูไม่เอาแล้วเว้ย
<laughs> เหนื่อยละ
กูเหนื่อยแล้ว
ไปนั่งดีกว่าพอเหนื่อยพัก
เฮ้ยโยโย่
มาหาแม่มา เร็วมาหาแม่มาเร็ว
เฮ้ย เลื่อนแผ่นเปลี่ยนแผ่นเดทีบเลย
เนาะ
แม่หนูเล่นกับหลานอยู่ไม่เอา
เนาะ เนาะ เนาะนี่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 เห็นไหมเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย มันเป็นแผ่นวีดีวีดี
แล้วทำไมมันถึงมีพันกล้องพันกาอะไรเนี่ย
เนาะ
เอาแล้วทับทิมมาแล้ว โอ้โหหลานน้ำลายเลยยายยายย้อย
มันจะขึ้นมาได้ไหม
เฮ้ยเอาอีกหน่อยดิเออ ไอ้นี่เอาของกินล่อแม่งทำได้ทุกอย่าง
เอาขึ้นมาปีนขึ้นมาแล้วโอ้ย
เอาทับทิมไปวางไว้บนบันไดดิ
เฮ้ยมันปีนขึ้นมาได้อ่ะแม่มันปีนได้อ่ะเก่งมากเลยลูกแม่